สวัสดีค่ะ ติดโบแดงแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่ารถคันนี้มีเจ้าของแล้ว เย้ วันนี้นะคะแนตตี้ปล่อยรถแต่ต้นเดือนเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าออกรถกับแนตตี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะคะ แค่ลูกค้ามีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ และก็เอกสารแสดงรายได้แนตตี้จัดให้แบบไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ วันนี้แนตตี้ขออนุญาตปล่อยยักษ์ใหญ่ของเรานะคะ นั่นก็คือเจ้า โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ คันนี้นี่เองนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ ยังมีในสต็อกอีกหลายคันเลย ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ย สามารถโทรมาได้ตามช่องทางการติดต่อด้านบนเลยนะคะ นอกจากวันนี้นะคะ เราจะปล่อยเจ้า ฟอร์จูนยักษ์ใหญ่แล้วนะคะ ยังมีลูกค้ารอรับรถอีก สอง คัน คันไหนเรื่องผ่านแล้วนะคะ เราก็จะเอารถเข้ามาจอดเก็บไว้ในสตูนะคะ แล้วก็ล้างสปาขัดสีให้เรียบร้อยเช็คระบบเกียร์ เช็คน้ำมันเครื่อง เช็คระบบไฟทั้งคันนะคะ ลูกค้าจ๋าพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ เอส ซี ยุทธค่ะ รถสวย รถดี การันตีทุกคัน แล้วมาออกรถด้วยกันนะคะ